แล้วยังไงเนี่ยครับผมท่านผู้ชมนะฮะสวยๆน้ำเงินเข้าครับผมท่านผู้ชมหกสิบแล้วยังไง ไหลไปอีกอุ้ยเก้าร้อยสามสิบแปดบาทคนดู โอเครู้เรื่องเลยครับผมท่านผู้ชม หนึ่งพันสิบแปดบาทนี่ครับผมดู โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้เราก็อยู่ที่เกมสาวถ้ำนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมทุนหนึ่งร้อยนะก็มาดูว่าจะเป็นไงนี่ครับผมสำหรับวันนี้ let's go เฮ้ยทำไมเงียบๆวะเนี่ย เฮ้ยมาแล้วคุณดูสวยสิบสี่บาท เอาก่อนแล้ววะมาเท่าไหร่ก็เอาก่อนมาเนี้ย จัดไป สวย สวยเลยครับท่านผู้ชม มาเรื่อยๆโหดๆครับผมท่านผู้ชม โอเครู้เรื่องนี้ครับผมท่านผู้ชมนะฮะสวยๆงามๆนะครับผมหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชม มาเรื่อยๆไปครับผมคนดู มาดิคนดูมา สวยๆครับผมคนดูมา ตึงๆกันไปเนี่ยครับผมท่านผู้ชมนะฮะ เอาแล้ว scatter ยังไงครับท่านผู้ชมนะฮะ สวยนี่ครับผมคนดูมา สิบฟรีแนวผมท่านผู้ชม แล้วยังไงเนี่ยครับผมท่านผู้ชมนะฮะสวยๆน้ำเงินเข้าครับผมท่านผู้ชมหกสิบแล้วยังไง ไหลไปอีกอุ้ยเก้าร้อยสามสิบแปดบาทคนดู โอเครู้เรื่องนะครับผมท่านผู้ชม หนึ่งพันสิบแปดบาทนะครับผมคนดู โอเคนะครับผม หนึ่งพันห้าสิบหก บาทนั่นเองนะครับผมคนดูนะฮะไปกันต่อครับผม มาดิ คนดู ขอแบบตึงๆนะครับผมคนดูนะฮะหนึ่งร้อยสามบาทนั่นเองนะครับผมคนดู เบ็ดสิบไปเลย มาดิ มาอุ้ย สี่พันสามร้อย เย็ดเคแล้วดอกนี้มาเน้นๆครับผมท่านผู้ชมนะฮะ โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องนี่ครับผมท่านผู้ชม มาดิ มา โอเคนะครับผม ก็โอเคแล้วกันนะครับผมวันนี้นะฮะก็ถือว่าได้กำไรมาครึ่งหมื่นเลยนะครับผมสำหรับทุนหนึ่งร้อยบาทสาวถ้ำนะครับผมวันนี้ก็คุ้มแล้วนะฮะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับผมคนดูสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผมท่านผู้ชมสวัสดีครับ